กดสิ่งมาด้วยนะครับ เป็นไง ผมจะมาวาดรูปให้คนดูดู โอ้ยเบี้ยวอ่ะ ต่อไป ร้อนด้วยว่ะ เห็นไหมมันน่าเกลียดจัง ผมจะวาดตั้งใจแล้วนะ โชคดีที่มันไม่มีรอยนะครับ ตัดไปเลยดีกว่า แป๊บนึงนะครับ คุณรอภาพเสร็จได้เลย แต่ว่าผมจะ วาดเว็บไป แป๊บเดียวเนี่ยได้ประมาณเนี้ย วาดได้ประมาณเนี้ยครับ เออ ผมก็บอกไปแล้ว ผมจะวาดแขนได้เสร็จเลย โอ้ย ผมขี้ถือ ผมแอบร้องเพลงอยู่นะ คนได้ยินไหมเออ เออ เปียก ผมไปกินน้ำมาเมื่อกี้ แล้วมันก็เปียก ผมใช้ปากกาแดง คุณผมจะไม่ ผมจะทำนิ้วให้ด้วย ผมจะไม่ด่าคุณนะ ผม ผมจะทำความเร็วให้คุณ โอ้ย เออ ผมทำได้แล้ว ผมแก้ไขไม่ได้เพราะมันเป็นปากกาแดง ผมจะทำสองนิ้ว มันอาจจะไม่สวยนะคะเพราะผม แบบทำผิดพลาดไปผมทำผิดพลาด แต่ก็สวยอยู่นะเออ คุณ เขายังไม่แดงเลยอ่ะแล้วทำเป็นตาเขาแดงๆผมถือมั่ง ผมไม่อยากถืออ่ะ อยากผมทำเพื่อถ่ายคลิปผมถ่ายคลิปครั้งแรก ไม่จริงเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับการวาดรูปนะเนี่ย ความความเสร็จสิ้นมาถึงแล้วจะเสร็จแล้วนะคุณ เอา จะเสร็จแล้วนะทุกคน ผมรอเสร็จอยู่เนี่ย ทุกคนที่ข้างล่างมันไม่มีอะไรเพราะว่าผมทำแค่ตัวนะ อี พีต่อ อี พีต่อไปผมจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ด้วย ไม่ได้ทำขานะครับ เจ็ดยี่สิบสองกราฟ ประมาณนี้ประมาณ เออ เพิ่มเวลาไปเยอะเลย ห้าร้อยสิบเอ็ดวินะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย อี พี ต่อไปผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อกดหลอกมาไหมนะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เนี่ย ไม่รู้ผมจะใช้ปากกาแดงผมจะซื้อกบเหลาไหมดูนี่นะทุกคน ก่อนจะกลับล่าคุณมาดูดินสอของผมนะ มันจะเขียนได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมผมก็เลยใช้ปากกาแดง ถามว่าอาจจะถามว่าผมมีดินสออีกหนึ่งไหม ผมบอกว่าไม่มีครับ เพราะดูผมมีปากกานี้ แล้วก็สีนะครับ สีม่วงอันนี้มันเกินมาจากไหนไม่รู้ แล้วก็กับเหล่านะเอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ยังลบนะครับ ดี ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้ว แล้วก็ลิควิดเอามาทำไมไม่รู้ มีอะไรอีกไหม รีวิวของ อี พี สองอ่ะผมเอาไปซื้อเกี่ยวโบเกมหมดไปแล้วนะทุกคน มีของมารีวิวด้วย โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน คนผมเหงา แป๊บนึงนะ อาจจะถ่ายคลิปนี้ได้ผมแสบคอไป ลองดูทุกคน เราจะไปส่งหน้าตัวเองแล้วไม่สนใจ อย่าปล่อยให้ฉันอยู่ได้คงเธอได้ไหม โว้ยเอ้ย อย่าปล่อยให้ฉัน นี่นะครับอันนี้ คน นี่ มันหมุนเอ้า มันหมุนทุกคนได้เยอะ มันต้องมาถือโทรศัพท์ให้คุณดูอีก โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้วิ่งแล้วท้ายแล้ว มาดูยางของผมสิทุกคน เนี่ย ยางของผมเนี่ยประมาณเนี้ย จะไปทำอะไรไม่รู้ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บายบ๊ายบาย แค่นี้แหละ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอีกวันไหนไม่รู้ ผมจะถ่ายคลิป เปิดสั้นเยอะๆนะ สั้นผมน้อยมาก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นี่ ลายจริงผมไม่มีนะครับ แต่ อี พี หนึ่งของ วาดรูปนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ